ดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้าเพื่อนๆ วันนี้จะไปธุระ ไม่ได้ไปซื้อของนะคะ อะไรนะ แฟนยายจะเอาพวกเครื่องตัดหญ้าไปซ่อม พอดีมันตั้งแต่ตอนเรามาแล้วมันไอตอนเราไม่ได้ ตอนเราก่อนกลับเมืองไทยแล้วแหละ มันเสียก็เลยว่าโอ้เดี๋ยวรอกลับมาก่อนแล้วค่อยเอาไปซ่อม แต่ว่าไม่ได้ไปซื้อของนะ ซื้อของได้รออีกวันหนึ่ง นี่ เดี๋ยวพาจริงๆแฟนยายจะไปคนเดียวบอกว่ายายไปด้วยไปด้วยเดี๋ยวจะไปถ่ายถนนหนทางให้ FC ดูพอดีเปิด WhatsApp เมื่อกี้ข้างบ้านเขาส่งรูปมาให้ดูเมื่อ10วันที่แล้วนะเดี๋ยวยายจะเอารูปมาใส่ให้ดู เมื่อ10วันที่แล้วหิมะตก เขาส่งรูปมาให้ยายใน WhatsApp เมื่อกี้ ในไลน์นะเดี๋ยวยายถ่ายเดี๋ยวยายเอามาให้ดูนะ นี่ในหมู่บ้านนะคะเดี๋ยวยายไม่ค่อยถ่ายให้ดูในหมู่บ้านเพราะเดี๋ยวเจอบ้านคนอื่นเขาไม่ชอบอะไรอย่างนี้เนาะ นี่ โบสถ์
Das ist schon anders fahren als wie der Toyota.
นี่โบสถ์นะ นี่โบสถ์ นะคะหมู่บ้านยายก็ใช้ชวบชวบให้ดู โอ้เหียเศร้า มีคนถามว่าทางนี้เห็นตอนแรกยายมายายก็คิดว่านานั่นแหละนึกว่านาข้าวนะ ตอนแรกที่ยายมา <laughs> มีคนแบบว่าเห็นเขียวๆนึกว่านาตอนยายอยู่บนเครื่องบินน่ะตอนยายมาครั้งแรก มันเป็นนาเหมือนกันนะแต่เขาเรียกนาข้าวสาลีไม่ใช่นาข้าวแบบบ้านเรานะ ข้าวสาลีข้าวโอ๊ต ข้าวอะไรนะ แล้ว ข้าวอะไรอ่ะ สวยไหมเพื่อน ข้าวบาเล่ นั่นแหละ ช่วงนี้มันจะปลูกอันนี้ต่อไปก็เขาก็จะพรวนดินปลูก มันฝรั่งปลูกถั่วลันเตาปลูก อุ้ยสวย ปลูกได้หลายอย่างแหละเนาะ อันนี้เป็นทางลัดนะถนนเล็ก ที่ปลูกมาแล้วนี่ก็คือข้าวสาลีแล้วก็ คาโลน่านี่ไงอันนี้ยังไม่ปลูกนี่ ดินเปล่า เนาะ อันนี้พาเพื่อนๆมาชมถนนหนทางนะคะ เดี๋ยวเล่า ชมถนนไปด้วยเดี๋ยวยายเล่าไปด้วยนะคะเล่า ที่ว่าเพื่อนๆว่าทำไมเดินไม่มีไอเรื่องยายการเดินทางของยายเนาะเดี๋ยวยายเล่าไปเลย ดูถนนไปก็ฟังยายไปแล้วกันเนาะ จะได้ไม่เสียเวลา <laughs> ถามว่าไม่มีเครื่องบินสายตรงเหรอคนถามโอ้เดินทางทรหดมากเลยอะไรอย่างโน้นอย่างนี้ <laughs> บางคนก็เดี๋ยวดูรถก่อนโอ้ย้อนแสงไม่สวยเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวหมู่บ้าน นี่กลับแล้วนะคะ เมื่อกี้ยายไม่ได้ถ่ายให้ดู <laughs> ไม่รู้จะถ่ายอะไร เพราะว่า ตอนมาแดดมันส่องนะเพื่อนๆยายก็เลยไม่ได้ถ่าย อันนี้ขากลับแล้วนะคะ พอดีมาถึง8 โมงกว่าร้านเขาเปิด9 โมงก็เลย นั่งรออยู่ในรถ ก็ไม่ได้ถ่ายอะไร มันเป็นร้านเล็กๆเนาะ ร้านที่เขาซ่อมแล้วเขาก็มีขายอยู่ กำลังแฟนยาย เอามาซ่อมทั้งเครื่องตัดหญ้าทั้งเครื่องตัด ไม้ เครื่องตัดหญ้ามันเสียตั้งแต่ที่แฟนยายตัดเมื่อวานเห็นไหมที่ยายถ่ายให้ดู เขาตัด มันไม่ค่อยมีแรงอะเนาะก็เลยแฟนยายบอกอ๋อเดี๋ยวรอขากลับดีกว่าค่อยเอามาซ่อมทีเดียวพร้อมกันทั้งตัดหญ้าตัดไม้ ปกติจะซ่อมอยู่ใกล้ๆขับไปประมาณ2 กิโลเมตรนะแต่อันนี้พอดี มาที่ร้านนี้เพราะว่าซื้อที่ร้านนี้แฟนยายจะถามหาไอ้ที่ ต่อเข้าไปตัดกิ่งไม้ด้วยนะ เดี๋ยวค่อย อีกอาทิตย์หน้าแหละถ้าซ่อมได้เขาจะโทรไป นะเมื่อกี้ว่าจะเล่า ที่ว่าการเดินทางของยายนะที่ทรหดเนาะ มีคนถามว่าไม่มีสายการบินตรงเหรอ สายการบินตรงยายก็ต้องเดิน ต่อเครื่องน่ะคือต่อเครื่องก็คือมันจะประหยัดค่าใช้จ่ายไปหน่อย คราวนี้ที่ยายรอนานหน่อย4 ชั่วโมง5 ชั่วโมง4 ชั่วโมง5 ชั่วโมงเพื่อนๆกว่าจะทำอะไร การต่อเครื่องบินน่ะ เอาเวลาที่สะดวกที่สุดดีที่สุดก็คือประมาณ3 ชั่วโมงเพื่อนๆ เวลาที่เหลือน่ะลงจากเครื่องนะประมาณ3 ชั่วโมงกำลังดี อันนี้ย้าย5 ชั่วโมงก็รอไปอีกนิดนึงเพราะว่าเราจะกว่าจะเช็คนู่นเช็คนี่เสร็จไม่ต้องรีบเนาะต่อเครื่องนะไม่มีปัญหาสำหรับยายหรอกแต่ว่า สายการบินตรง ยายก็ต้องไป นั่งรถ แท็กซี่นั่งรถไฟไปสนามบินอยู่ดีเพราะว่า บ้านเรามันอยู่ห่างจากสนามบิน ก็เหมือนที่เมืองไทยนั่นแหละเห็นไหม ยาย จะไปสนามบิน จะไปขึ้นที่กรุงเทพยายก็ตั้งนั่งรถทัวร์ไป 5-6 ชั่วโมงเห็นไหมอันนี้ก็เหมือนกันจากสนามบินยายมาก็ 5-6 ชั่วโมงเหมือนกันแต่ว่ามันไม่มีรถทัวร์แบบบ้านเรามันมีรถไฟ รถไฟมันก็ไม่มีสายตรงเนาะมันต้องต่อตรงนู้นมาตรงนี้ตรงนี้มาตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ ในการเดินทางกลับเดินทางไปเดินทางกลับของยายแต่ละครั้ง ขึ้นแต่ละที่ แต่ละสนามบินไม่เหมือนกัน เนาะมันแล้วแต่โอกาสแล้วแต่จังหวะที่เราซื้อตั๋วเครื่องบินได้ ไม่ใช่ว่า ถ้าคุณไม่เกี่ยงราคา ถ้าคุณไม่เกี่ยงราคาการเดินทาง คุณก็ ฉันจะขึ้นจากสนามบินโน้นไปสนามบินนี้นะไปสั่งเขาได้ แต่ว่า ราคามันต่างกันเร็วๆเลย เนี่ยปีนี้ ค่าเครื่องแพงด้วย ค่าเครื่องแพง ปีนี้ยาย ซื้อตั๋วเครื่องบินได้ถูกกว่าคนอื่นเยอะเลย ปีที่แล้วที่ยายไปคนเดียวน่ะ ที่ยายบินไปคนเดียวน่ะ เอาความสะดวกเห็นไหมยายต่อรถไฟมาทีเดียว แฟนยายไปรับ อันนั้นต่อรถไฟมาทีเดียวนะ เพราะว่ายายไม่เคยเดินทางคนเดียว แฟนยายกลัวหลง ก็เลยต่อรถไฟครั้งเดียว ไม่ใช่หรอกไม่ใช่ครั้งเดียวหรอก ถ้าแฟนยายไปรับ ถ้าแฟนยายไม่ไปรับยายก็ต้องต่อ รถไฟสองรอบ แล้วก็นั่งแท็กซี่เข้าบ้านเนาะ อันนั้น ค่าตั๋วเครื่องบินอันนั้นนะ เท่ากับยายบินไปสองคนเลย ยายบินคนเดียว ราคาเท่ากับยายบินสองคนเลยเนาะ นั่นแหละ มัน ไอ มันแต่ถ้าไปขึ้นที่เบอร์ลินนะเพื่อนๆยิ่งแล้วใหญ่เลยนั่นต้องอะไรนะ <laughs> ต้องหิ้วกระเป๋าขึ้นรถประจำทางอ่ะ รถบัสอ่ะ เดินทางลำบากหน่อย แต่ก็ แฟนยายยังบอกว่า ถ้าไปแค่เดือนสองเดือนแกไม่ไป มันไม่คุ้มกับค่าเดินทาง <laughs> ถ้าไปเดือนสองเดือน นี่ สวยไหม เฮ้ยเพื่อนๆรู้แล้วรู้แล้ว พอมาถ่ายคลิปเดี๋ยวยายจะให้แฟนยายแวะไปดูไอ้นั่น แวะไปส่งที่ป่ากระเทียมป่าหน่อย เออใช่ใช่ใช่ ไปดูกระเทียมป่า ใช่แล้ว อันนี้ ไม่ได้ไปซื้อของ แต่ว่ายายบอกโอ้เดี๋ยวไปถ่ายถนนหนทางให้ FC ดูหน่อยว่าอย่างเงี้ย อันนี้ขนาดไอ้ที่ยายเดินทางมานะ ขนาดเขาให้แค่20 กิโลนะ ยังแบบว่าโอ้โหขนแบบว่าหนัก สงสารแฟนยายเนาะยกขึ้น ยก ไอ้การ อะไรนะต่อเครื่องไม่เป็นไร ต่อเครื่องไม่มีปัญหาไอ้การยกกระเป๋า ขึ้นลงนี่แหละลำบาก แค่20 กิโลนะไอ้ บางคนเขาเอามา30 กิโลอะเพื่อนๆแต่ว่าเขา แบบว่าไม่ต้องขึ้นรถหรือว่ายังไงไม่รู้นะ อันนี้นะ ตอนในสนามบินมันก็ต้องเวลาเราไปหาสถานีรถไฟมันก็ต้องขึ้นลิฟต์ขึ้นอะไรไม่ใช่ขึ้นลิฟต์ขึ้นบันไดเลื่อนน่ะนั่นแหละไอ้ล้อยายจะหลุดตรงนั้นแหละตรงขึ้นบันไดเลื่อนน่ะนะเพื่อนๆตอนอยู่ในสนามบินนั่นแหละ เดี๋ยวยายจะเอา อะไรนะ เมื่อ10 วันที่แล้วหิมะยังตกแต่อันนี้ก็ยังไม่แน่เด้อเพื่อนๆยังไม่แน่อาจจะมีตกมาอีกก็ได้หิมะน่ะ ยังไม่แน่ แต่ว่าแบบว่าตกไม่เยอะนะตกแบบว่า พอได้เห็น <laughs> ตกแบบว่าพอได้เห็น นี่แถวนี้ต้น ลูกแพรต้นแอปเปิลนะคะเนี่ย ใส่ปุ๋ยแล้วนี่ ใส่ปุ๋ยข้าวแล้ว <laughs> นี่นะคะหมู่บ้านของยายตะนี่ หมู่บ้านนู้นที่ยายเคยเดินนู่นเดินไปตรงที่เขาอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ พาราไดซ์พาราไดซ์นี่บ้านยายตะอยู่ฝั่งนี้ นี่เป็นหมู่บ้านของเรานะคะชิว